ใครเคยทำดี
กรรมลิขิต
กรรมดียอมช่วยหนุน
สวัสดีครับนี่คือรายการกรรมลิขิตครับ คืนนี้ผู้ที่จะมาเล่าประสบการณ์กรรมคือคุณตุ๊กตาและคุณแม่ลำดวน เมื่อตัวเธอเองและผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวคือคุณพ่อของเธอต้องผจญกับโรคร้ายที่พวกเธอเรียกมันว่าโรคกรรม นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเวียงนนท์ครับ
ข้าวแกงจ้าข้าวแกง
ข้าวแกงฝีมือแม่ลำดวนจ้า ข้าวแกงจ้า
ก็คืออยู่ในสภาพที่ยากจนนะคะก็คือทำไร่ทำนาทำไร่อ่ะมัน มันไม่พอกินพ่อก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะย้ายไปที่บ้านบ้านของแกก็คืออยู่ขอนแก่นมาขออาศัยที่ญาติปลูกบ้านพ่อเขาก็ทำงานก่อสร้างก็วันละ ไม่กี่สิบบาทเอง แม่ก็ขายกับข้าวขายขนม
ข้าวแกงฝีมือแม่ลำดวนจ้า ข้าวแกงจ้า
น้องข้าวแกงไหมจ๊ะ ข้าวแกงไหมจ๊ะวันนี้มีแกงกบด้วยนะจ๊ะเนี่ย
ปลาจ้าปลาสดๆจ้า
พริกน้ำยาก็มีจ้า พี่จ๋าข้าวแกงไหมจ๊ะวันนี้น้ำพริกน้ำยาก็มีนะจ๊ะเนี่ยห่อหมกก็มีจ้ะ
ไม่หรอกจ้ากินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว นี่แม่ค้ามีแต่ปลาเหรอไก่สดมีไหม
ไม่มีหรอกจ้ามีแต่ปลาสดๆทั้งนั้นสนใจไหมล่ะ
อุ้ยไม่หรอกจ้าฉันมาเดินซื้อไก่แถวนี้ไม่มีไก่ขายเลยเหรอ
ฮะเพิ่งมาอยู่มั้งที่เนี่ยไม่มีใครเขาเอาไก่มาขายหรอกอยากกินก็ไปซื้อโน่นที่ตัวเมืองโน่น
อุ้ยต้องไปถึงตัวเมืองเลยเหรออุ้ยเสียเวลาเวลา ขอบใจนะ ตลาดบ้าอะไรไม่มีไก่ขายอุ้ยแย่จริงๆ
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันอ่ะเราอดตายแน่ตุ๊กตาเอ้ย
ไม่หรอกจ้ะแม่หนูจะช่วยแม่เอง ข้าวแกงจ้าข้าวแกงร้อนๆฝีมือแม่ลำดวนจ้าข้าวแกงจ้า
สดจ้าลูกเอ้ยลูก
ฝีมือแม่ลำดวนจ้า
เริ่มต้นนี่แม่ขายขนมขายอย่างเด้ ขายบีบขนมบีบหยังขายขนมจีนนี่เฮ็ดบ่เป็น กั หัดเฮ็ดอยู่นั่นล่ะ ของอีปาทะแนวใดขายได้คนกินซื้อมาอย่างเดียว ซื้อมาขาย ขายแนวใดคนที่เขาเจ้ากินซื้อมาของ แบบบ่ให้ซ้ำนะนะ
ไปเล่นก่อนนะแม่
อย่าไปไหนไกลนะลูก เหลือเต็มไปหมดเลยเนี่ย ข้าวก็เหลือแกงก็เหลือ โอ๊ยเรียกจังเลย
เป็นไรอ่ะไม่สบายเปล่า
ปวดหัวนะพ่อหัวจะแตกอยู่แล้ว วันนี้ก็ขายขาดทุนอีกแล้วเนี่ยกับข้าวก็เหลือเต็มหม้อไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยอนาถาหลาย อนาถาหลายแบบจนมากๆเลย มีเงินอยู่สามร้อยอยู่บ้านกุดกวาง มีเท่านั้น บ่มีหยัง ทุกข์หลาย
ทุนเราก็ล่อยหลอมไปทุกวันอ่ะ ฉันว่าจะเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นดูบ้าง
อ้าว แม่เพิ่งบ่นอยู่แม่แม่ว่าขายไม่ออกขายไม่ออกแล้วแม่จะไปขายอะไรอีกอ่ะ
แหมพ่อไอ้ที่ขายไม่ออกเนี่ยไม่ใช่ว่าฝีมือฉันเปลี่ยนไปหรอกนะ เดี๋ยวนี้ตลาดบ้านเราอ่ะมองไปทางไหนก็มีแต่คนขายข้าวแกงกันทั้งนั้นน่ะ
อืม
คู่แข่งมันเยอะไม่เหมือนแต่ก่อน
อ้าวนะแม่อย่าโมโหไปเลยนะ แม่จะเปลี่ยนไปขายอะไรอ่ะคิดไว้หรือยังล่ะ
ก็คิดไว้แล้วเหมือนกันน่ะแต่ฉันไม่แน่ใจอ่ะว่าจะดีหรือเปล่า
เอาเถอะนะแม่ดีไม่ดีก็ทำไปก่อนแล้วกันดีกว่าอยู่เฉยๆนะ อดทนหน่อยนะแม่นะ
พี่เอาไก่ไหมจ๊ะ
อ้าวแม่ค้าเปลี่ยนมาขายไก่แล้วเหรอ
จ้าพี่ไก่เนี่ยเนี่ยเนื้อแน่นแน่นฉันรับมาจากในเมืองอะจ้ะ พี่เอาสักตัวไหมจ๊ะ
เอาสองตัวเลยจ้ะ ดีแล้วนะเปลี่ยนมาขายไก่อะฉันจะเป็นลูกค้าประจำเลย
ขอบคุณจ้ะพี่ เอาตุ๊กตาเอาไปใส่ออมสินนะลูกแล้วเก็บไว้ดีๆนะ
ขอบคุณจ้ะแม่
อุ้ยมันไส้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะแม่คุณ
สาธุขอให้เป็นอย่างที่ปากพี่พูดทุกวันทุกวันเถอะ แหมพี่ก็อย่ามาหมั่นไส้ฉันเลยฉันน่ะเก็บให้ตุ๊กตามาเรียนสูงๆน่ะ
เอาเหอะเอาเหอะฉันยกให้แม่ลำดวนคนก็แล้วกัน ดูสิยังขายไม่ได้สักตัว
บ้านนี้แต่ก่อนแม่ค้าไก่มันสิบ่มี ก็เลยว่าเออพวกขนมพวกหยังนี่มันหลายแล้ว
ตอนแรกก็ซื้อไก่บ้านอ่ะมามามาขายทีละสิบตัวก่อน จากนั้นก็ขายดีมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปาดไก่ให้แม่แม่ก็เป็นผู้ขาย เพิ่นก็เลิกเฮ็ดแต่พุ่นเลย
อ้าวลูกตาเป็นไรลูก
หนูกลัวแต่พ่อหนูไม่อยากฆ่ามัน
ไม่เป็นไรลูกหนูไม่ได้ฆ่ามันนะหนูช่วยพ่อช่วยพ่อจับไก่ก็พอ จะได้ไหมลูกฮะคนเก่ง
ได้จ้ะพ่อ
เออ เออเก่งลูกเก่งเก่งเก่งเออเก่งมาก
เห็นไก่ตั้งแต่ ตอนอายุ เจ็ดขวบอะค่ะพูดไปแล้วมันก็สะเทือนจิต เพราะว่า แกจะถอนขนตรงตรงตรงคอนะคะแล้วก็เอา จับ ก็คือจับหัวมันเงยขึ้นแล้วก็เชือด บางตัวนี่ยังไม่ตายเลย มันวิ่งเลือดกระเซ็น มัน มันไม่รู้จะมันมันตอบไม่ถูกแต่ก็รู้ว่าเป็นอาชีพของเรา
ใช่ไหมคะ
ไหนครับตัวตัวนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
ตัวไหนครับตัวไหนครับ
ตัวตัวตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ตัวไหนนะคะ
น่าอิจฉาจังโว้ยนางลำดวนไม่ให้ข้าอิจฉาเองแล้วจะให้ข้าอิจฉาใครวะ แหมผัวหยิบไก่ เมียหยิบเงิน
แล้วเองจะไปอิจฉาเขาทำไมล่ะจ๊ะเขาช่วยกันทำมาหากินอ่ะเขาจะได้มีเงินใช้ อืม ไก่ที่สั่งไว้ได้ยังจ๊ะ
ได้แล้วจ้ะ
ขอได้แล้วครับนี่ครับ
ฉันเลือกแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
อ่าเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่
ค้างอีกห้าร้อยจ้ะ
งั้นเดี๋ยวเอาไปส่งให้ด้วยนะ
ครับ
นี่เอาฟักให้สวยให้ฉันสองลูก
จอดที่เดิมใช่ไหมครับ
อ่ารถอยู่ทางนี้นะ
จ้ะ
เท่าไหร่
ยี่สิบจ้ะ
สวย
แหมทีเราซื้อแค่สองลูกที่ซื้อไก่ทีตั้งยี่สิบตัวอย่างนี้เราว่าเขาเรียกว่าแข่งเรือแข่งพายอ่ะมันพอแข่งได้เว้ยแต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งไม่ได้หรอก ข้าก็ต้องก้มหน้าก้มตาขายผักขายปางข้าไป
เหนื่อยไหมพี่
ไม่เหนื่อยหรอกแม่ ถ้าพ่อรู้ว่าขายดีอย่างนี้นะพ่อออกมาฆ่าไก่แม่ขายตั้งนานแล้ว
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
พวกเราเนี่ยโชคดีจริงๆนะ ไปเก็บเถอะ
เฮ้ย อ่ะ
จะได้กลับบ้าน
ไป
นะ
ลูกตาหิวข้าวยังลูก ฮะ ข้าวยังหวาน
โอ้ยเก่งนะเนี่ยช่วยทั้งวันเลย
เออมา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 เก่งมากลูกไป กลับบ้านกินข้าวกันนะ
ตีสี่ตีห้าแกจะเริ่ม ฆ่าถอนขนชำแหละชำแหละแล้วก็เอาไปขายบางวันก็เป็นร้อยบางวันก็แล้วแต่คนสั่งแล้วแต่เทศกาล บอกไม่ถูกแต่รู้แต่ว่าต้อง เชือดเชือดเกือบทุกวันนะคะ
พ่อวันนี้ทำไก่เพิ่มเป็นสองร้อยตัวนะมีคนก็สั่งไว้เยอะ
อืมได้จ้ะแม่
เอ้าพ่อไม่สบายเหรอ
อืม ไม่หรอกแม่เจ็บคอนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายนะ
งั้นก็แล้วไป แหมว่าแต่ว่านะพ่อช่วงเนี้ยมันขายดีน่าชื่นใจจริงๆแม่ว่าถ้าเราขายดีแบบเนี้ย อีกไม่นานอ่ะคงจะมีเงินสร้างบ้านนะพ่อ
เอาเลยแม่ช่วยกันนะช่วยกัน
อืมมีแบบขยันเชียร์ลูก
ตอนนั้นก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันบาปขนาดไหนเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แต่เรารู้ว่ามันต้องเจ็บอ่ะก็เคยถามพ่อพ่อทำไมไม่เลิกอาชีพอื่น ก็ลูกค้ามันเยอะแล้วอ่ะ แล้วก็คนในหมู่บ้านก็รู้ว่าพ่อขายไก่เขาก็มาสั่ง
เฮ็ดมาเฮ็ดมากอะ ได้เก็บเงินมาก่อนนึงก็มาซื้อที่ ซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้าน
จากคนที่ไม่มีจะกินจากคนที่ไม่มีบ้าน ก็มีบ้าน ไม่มีที่จะซุกหัวนอนอ่ะ ก็มีที่
เป็นอะไรหรือเปล่าพี่หน้าซีดจังเลยไม่สบายหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกแม่ สงสัยจะคันคอนะร้อนในแน่เลยอ่ะเดี๋ยวไปถึงตลาดแล้วค่อยซื้อยากินก็หายแล้วแม่
ไปหาหมอดีกว่ามั้งพ่อ
เอ้ยแม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่เป็นไรหรอกแม่นิดหน่อยเองกินยาเดี๋ยวก็หายนะ ตุ๊กตาเสร็จยังลูกไปไปเร็ว
เรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อ
รีบไปรีบไปรีบไป
มาตุ๊กตามาลูกมา
ไป ไปไป
แม่ว่าพ่อไปหาหมอดีกว่าไหมกินยาเป็นเดือนแล้วไม่เห็นจะหายเลย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกแม่กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหายเองแหละพ่อไม่เป็นไรมากหรอกเนาะเถอะเนาะ
ในขณะที่พวกเขากำลังมีความสุข มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นชีวิตพรั่งพร้อมราบรื่นจนไม่ทันคาดคิดว่าอาการไอของพ่อจะเป็นลางร้ายที่จะชี้ชะตาชีวิตพวกเขาในช่วงเวลาต่อมา
เป็นไรพ่อ
ไก่ไก่แม่เป็นสิบสิบตัวเลยมาจิกพ่อน่ากลัวมากเลยนะแม่
ไก่ที่ไหนไม่เห็นมีเลยพ่อฝันไปนะ
ฝัน ฝันเหรอฝันแม่ มันกล้าน่ากลัวจริงนะแม่นะ
พ่อฝันไปน่ะไม่มีหรอกไก่อ่ะ เขาว่านะฝันร้ายกลายเป็นดีนะพ่อ เอางี้ไหมพรุ่งนี้ขายของเสร็จแล้วอ่ะ เราไปทำบุญที่วัดกัน นะพ่อนะ
ได้ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตของผู้อื่นมันเป็นบาป ก็บุญนั้นมันก็ไม่อาจสามารถ ที่จะ ช่วยเหลือได้บุญก็ส่วนบุญ บาปก็ส่วนบาปต้องแยกแยะกันออก
กรรมเยอะพ่อเป็นคนมีกรรม เอ้าทำไมพ่อถึงพูดอย่างนั้นล่ะ ก็ไม่มีกรรมได้ไงฆ่าไก่แกก็บอกว่าแกฆ่าไก่ฆ่ามาตั้ง หลายร้อยชีวิตพ่อเคยเล่าให้ฟังค่ะแกจะฝันเห็นไก่บ่อยมาก แต่ก่อนที่แกจะไปผ่าตัดเองแกก็ฝันฝันเห็นอีก ฝันเห็นไก่อีก แกก็บอกว่าฝัน ครั้งเนี่ยฝันเห็นมันมาแรงมีแต่ไก่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมันเหมือนกับจากที่ตัวเล็กๆมันจะขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้นเป็นตัวไก่ตัวใหญ่มาจิกตรงคอแกจนแกร้อง จากนั้นแกก็ ตกใจตื่น ก็วันนั้นก็พาแกไปหาหมอ
พ่อเป็นไรไม่สบายหรือเปล่า
โอ้ยไม่เป็นไรลูกเจ็บคอนิดหน่อย เดี๋ยวก็หายแต่ว่าพ่อจะไปนอนพักสักแป๊บหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวก็คงหายลูกแต่หนูอย่าไปบอกแม่เขานะแม่เขาตกใจใหญ่เลยนะลูกนะ
จ้าฉันรู้แล้วพ่อ
เออนี่เดี๋ยวหนูไปช่วยเขาจับไก่กันแล้วกันนะลูกนะเออ
พ่อ มากินข้าวได้แล้วจ้า
พ่อจ๋ากินข้าวได้แล้วจ้า
ไปลูกไป เป็นไงบ้างอะพ่อ ไปหาหมอไหม ดูสิหน้าซีดเชียว พ่อ
ตอนแรกคิดว่าแกเป็นแค่คนอีสานเขาเรียกว่าลิ้นเป็นกลางอ่ะแกก็เจ็บอยู่ตั้งนานนะแกก็เลยบอก ตุ๊ก พ่อเจ็บลิ้นเนี่ยพาพ่อไปหาหมอหน่อยถ้าพ่อเจ็บถึงขนาดนี้แสดงว่าแกเจ็บมาก แกปวดมากแกถึงต้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าปกติพ่อเป็นคนที่อดทนมากๆเลย
คุณหมอคะสามีฉันเป็นอะไรบ้างคะ
จากการตรวจนะฮะ ผมพบมะเร็งในลำคอของคนไข้นะครับ
มะเร็ง คุณบอกว่าสามีดิฉันเป็นมะเร็งเหรอคะ
ใช่ครับคนไข้เป็นมะเร็งที่ลำคอ หมอคิดว่าคนไข้ต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อรอการผ่าตัดโดยเร็วครับ พ่อไม่อยากให้บาปกรรมเนี่ย ตกไปถึง แม่กับตุ๊กตานะ
ก็ได้พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แต่ตอนนี้พ่ออย่าคิดอะไรมากนะ แม่จะหาทางเองว่าเราจะทำอะไรกันดี
สร้างบุญก็ไปสร้างเฮ็ดจังไดก็ไปเฮ็ดพ่อนี่เป็นคนมักเฮ็ดผ้าป่าไปทอดบ้านนั้นบ้านนี้บ้านใดที่บ่เจริญ พ่อสิมักไป
พอพาแกไปหาหมอแกก็ได้ผ่าตัดก็ผ่าตัดตรงที่เขา ตรงกระเดือกเลยค่ะ ปาด ตรงกระเดือกเลยพอออกมาจากโรงพยาบาลนี่ก็คือกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ต้องแอบไปร้องไห้ สภาพนั้น พ่อนี่เหมือนกันเลยกับรอยแผลมันเหมือนกับรอยเชือดคอไก่เลยเพราะ เพราะว่ามัน มันมันเหมือน เหมือนสภาพตรงนั้นมันเหมือนเหมือนจน จนเราพักในใจเลยอ่ะ บางคนก็ก็พูดว่า โรคเวรโรคกรรมนี่มันรักษาไม่หายหรอก แกปวดจนทนไม่ได้จริงๆอ่ะอีฉันก็ไปจุดธูปแกกลืนข้าวเป็นเม็ดไม่ได้เลย ต้องบดจนเป็นน้ำจนละเอียด น้ำยังเจ็บปวดเลยพ่อบอกลำคอนี่ก็ก็คืออืม อ่าเน่า แกพูดไม่ได้ แกได้แต่เขียนเขียนบอกบอกลูกบอกหลานแกก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเขามารับแล้ว ดิฉันก็ไม่รู้ว่าแกหมายถึงว่าใครมารับ แต่เขาบอกว่าเขามารับแล้วพ่อจะได้ไปแล้ว เราเคยศึกษาเรื่องธรรมะแล้วก็เข้าใจว่า นี่เรื่องนี้มันจะต้องมาถึงเราแต่เราไม่รู้ว่ามันจะถึงเร็วขนาดนี้
ตาพ่อว่า จั่งใดน้อแม่มึงเอ้ย เป็นอยู่ซุมื้อนี่มันเป็นแบบใดบ่แม่นข้อยเป็นเป็นกรรมไก่ติว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเด้นี่ เพิ่นเว้าออกมาเด้นี่
แกขอ ขอมือแม่ แกก็กำมือแม่จนแน่น จากนั้นแกก็ตายก็ ตายเลยอ่ะ ไม่ได้พูดแกพูดไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่แกผ่าตัดอ่ะ แต่ก่อนตายนี่แกจับมือแม่แน่น แล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือดูแลลูก แล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองดวงวิญญาณของท่านให้สู่สุคติด้วยเถิด
สองแม่ลูก จึงทำตามคำสั่งเสียด้วยการเลิกฆ่าไก่อย่างเด็ดขาดและหันมาประกอบอาชีพที่ไม่เบียดเบียนทำลายชีวิตของผู้อื่น แต่แล้ว เธอก็ต้องพบกับวิบากกรรมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณตุ๊กตาประสบกับโรคที่เธอเรียกมันว่าโรคกรรมมาจนถึงทุกวันนี้
เวลามีเรื่องอะไรนี่จะเจ็บหัวใจแป๊บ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 บางทีนี่เราไม่รู้ตัวโกรธกระทันหันหรือว่ามีอารมณ์โมโหจัด หนักๆนี่ เหมือนใจมันจะวายเหมือนกับใจจะขาดอะค่ะเต้นผิดปกติอะค่ะหัวใจเราโดนบีบอะค่ะ โดนบีบบีบแล้วก็คลายบีบแล้วก็คลายบางบางครั้งเจ็บหนักไปตรวจหมอเขาก็ทักมาแล้วก็บอกว่าคุณ มีภาวะโรคหัวใจนะ ในจิตลึกๆก็คือคิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของกรรมของเราอะค่ะ มันเป็นความเชื่อส่วนตัวค่ะเพราะว่า เราเป็นคน วิ่งอะ วิ่งไปจับไก่ให้พ่อในความคิดของตัวเองคิดว่าเขาตกใจอะ เขาต้องกลัวจนสุดๆอะถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วไม่อยากจะทำอาชีพฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยรู้แล้วว่ามันเป็นกรรมมันเป็นบาป มหันต์
การทำความดีไม่มีคำว่าสาย ยกตัวอย่างอย่างเรื่องราวของพระองคุลิมาน องคุลิมานนั้นตามที่เรารู้กันก็คือฆ่าคนมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน อีกหนึ่งคนจะครบพัน แต่ก่อนที่จะครบพันนั้นท่านได้พบพระพุทธเจ้า และท่านก็ได้บวช พอบวชแล้วเป็นพระอรหันต์ โดยตรรกะท่านฆ่าคนมามากขนาดนั้นท่านก็น่าจะถูกฆ่าใช่ไหม แต่ปรากฏว่าพอท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว กรรมของท่านนั้นมันลดความเข้มข้นรุนแรงลง แทนที่ท่านจะถูกฆ่ายังดีที่สุด ท่านถูกเขาเอาก้อนหินก้อนดินท่อนไม้ ขว้างปาหัวร้างข้างแตก นั่นคือกรรมมันยังเล่นงานท่านอยู่ แต่ว่ามันลดความเข้มข้นรุนแรงลงไป ฉะนั้นคนที่เคยทำชั่วช้าเลวทรามมานั้น วันหนึ่งหากตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ท่านก็สามารถที่จะเอาชนะกรรมนั้นได้ แต่ไม่ใช่การเอาชนะในลักษณะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพียงแต่ว่าสามารถลดความเข้มข้นรุนแรงของกฎแห่งกรรมนั้นลงได้ พระพุทธองค์ทรงให้หลักเอาไว้ว่า เหมือนเราเอาเกลือใส่ลงไปในแก้ว ถ้าน้ำในแก้วนั้นมีน้อย เกลือก็จะเค็มมาก แต่ถ้าเราเติมน้ำลงไปมากๆ เกลือก็จะเค็มน้อย ความเค็มของเกลือนั้นยังคงอยู่ แต่ลดความเข้มข้นลงไป ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าใครเคยประมาททำชั่วมาในเวลาก่อน ย้อนระลึกได้ในภายหลังแล้วเลิกทำชั่วหันมาทำความดี คนนั้นยังมีอนาคตการทำความดีจึงไม่มีคำว่าสาย และการทำความดีลดความเข้มข้นของกรรมชั่วลงได้แน่นอน โดยมีชีวิตของพระองคุลิมานเป็นตัวอย่าง
ใครเคยก่อกรรมทำเวรไว้ กรรมลิขิต